พอเราตัดนะคะท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะดกหลาย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราได้ตัดกิ่งมันเนาะค่ะท่านผู้ชมตัดออกเลยค่ะงาบ่ต้องเสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดงาออกเลยค่ะจังเสียค่ะให้ให้ทำสาว ให้ตัดงาเบิ่งดูค่ะบัดที่นี่ ดกคักดกแน่ค่ะท่านผู้ชม พอเราตัดแล้วก็ดกท่านผู้ชมเบิ่งนะคะเห็นบ่ค่ะ พุดะ บักเขียบนะคะ จะอ่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใด อยู่บ้านไผปลูกเนาะค่ะบ่มีหมากก็เฮ็ดตามสูตรน้อยเลยเด้อค่ะบ่ต้องแพง บ่ต้องเสียดายเนาะค่ะเฮาตัดออกเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะตัดช่วงเนี่ยค่ะตัดออก มันก็จะเป็นหมากใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ เอาก็จะมีบักเขียบกินเนาะค่ะตลอดปี เห็นบ่ค่ะ คลิปนี้น้อยก็ได้มาแชร์เนาะค่ะ ที่ว่าน้อยนาบ้านไผบ่มีหมากเนาะค่ะเฮ็ดตามสูตรน้อยเลยเนาะค่ะตัดช่วงลำต้น ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมก็จะมีบักเขียบกินกันเนาะค่ะท่านผู้ชม กินแบบบ่อึดบ่อยากค่ะท่านผู้ชม ก็สิมีบักเขียบกินเนาะค่ะท่านผู้ชมพอเฮาเฮ็ดเสร็จปุ๊บ นะคะ บักเขียบเฮาก็จะเป็นหมากเป็นผลให้เฮาได้กินเนาะค่ะท่านผู้ชม สะอ่อนค่ะน้อยก็ได้ได้มาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะค่ะว่าวิธีการที่เฮ็ดให้น้อยนาเฮาเนาะค่ะ ติดหมากติดลูกต้องตอนต้องตัดช่วงลำลำที่ว่าลำต้นนะคะให้เขาแตกกิ่งออกมาแล้วเขาก็จะเป็นหน่วยให้เฮาได้กินแบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะได้เคล็ดลับดีๆมาฝากเนาะค่ะ คันผู้ใดอยากมีบักเขียบกินดกคือบ้านน้อยก็ เฮ็ดตามคลิปนี้เลยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ